ว่าไงจ๊ะเด็กๆยินดีต้อนรับสู่โลกใบใหม่นะตอนนี้เรามาปาร์ตี้กันเลยดีกว่า นี่ฉันลืมลูกของฉันไว้ที่นี่น่ะอย่ามากินฉันเลยนะเจ้าสัตว์ประหลาดอยู่นี่เองเหรอจ๊ะเจ้าตัวน้อยดูเหมือนที่นี่จะมีสัตว์ประหลาดด้วยนะโอเคหรือเปล่าจ๊ะลูกรักงั้นเราไปกันดีกว่านะ ไม่มีมารยาทเอาซะเลยอ่ะคุณแม่เขาควรจะเดินกันนะไม่ใช่บินแบบเนี้ยสวัสดีครับคุณหมอนี่ลูกสาวของผมหรือเปล่าครับใช่แล้วล่ะค่ะเธอน่ารักมากเลยนะครับเนี่ย นี่ของคุณนะคะ นี่คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับเนี่ยคุณหมอผมว่านี่ไม่ใช่ลูกของพวกเรานะครับดูเขี้ยวของเธอสิแหมยังไม่สนใจเลยนะคะแล้วคุณก็เห็นเด็กคนอื่นไหมอ่ะ ฉันว่าเขาต้องเข้ากันได้ดีแน่ลาก่อนนะคะขอให้เป็นวันที่ดีค่ะ เอาฉันรอวันนี้มาตั้งนานแล้วล่ะ นี่ของหนูนะจ๊ะลูกรักสุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะอย่าลืมขอพรด้วยนะได้เลยค่ะ ฉันรอที่จะได้กินมันไม่ไหวแล้วเอ้า เขี้ยวของฉันน่ะ โอ้หนูโชคดีมากเลยจูเลียแบบนี้นางฟ้าฟันน้ำนมต้องให้เงินหนูเยอะมากแน่เลยล่ะ แม้งั้นเรารีบไปนอนกันเถอะนะเราจะได้เอาเขี้ยวไว้ใต้หมอนแบบนี้ไงฝันดีนะจ๊ะลูกรักของแม่ แม่หวังว่าหนูจะฝันดีนะจ๊ะลูก นี่แหละงานของนางฟ้าฟันน้ำนมแหมไหนดูหน่อยสิ เอ้านี่มันแค่ของแวมไพร์เหรอฉันจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอกนะ ฉันจะเอาเรื่องของเธอไปทำไมกันเล่าฉันต้องการเขี้ยวใหม่ของฉัน คุณได้ยินเสียงนั้นไหมครับที่รักเราต้องไปดูจูเลียกันหน่อยนะคะ จูเลียมีอะไรหรือเปล่าจ๊ะลูกรักหนูโอเคไหมจ๊ะเนี่ยนี่มันหยาบคายมากเลยอะ เธอไม่ยอมให้เขี้ยวใหม่กับหนูอะค่ะ ใจด้วยนี่มันสัตว์ประหลาดอะ โอ้จูเลียเอาอีกแล้วเหรอเนี่ยหนูต้องทำตัวดีๆกับคนอื่นนะจ๊ะลูก หนูว่ามันก็ดีอยู่นะคะ ว่าแต่ทำไมมันยากขนาดนี้เนี่ย ฉันว่าฉันต้องลองหน่อยแล้วอะโอ้ฉันถามว่าเขาจะกลับมาแล้วนะแบบนี้ดีขึ้นเยอะเลยอะ อรุณสวัสดิ์นะจ๊ะทุกคนโดยเฉพาะนายนะเดนนิสนายเจ๋งที่สุดเลยอะพวกเราเหมาะสมกันมากเลยนะ นี่อดัมดูนั่นสิดูเหมือนว่ายายแวมไพร์จะมีความรักนะ นายชอบแกของฉันไหมจ๊ะเดนนิสขอถอดทีมหน่อยได้ไหมอะเดนนิส มีแค่แฟรงเกนสไตน์เท่านั้นที่จะชอบเธอล่ะพวกเธอโดนดีนะฉันเตรียมของไปพวกเธอด้วยนะไม่ต้องรีบนะจ๊ะเพื่อนรักฉันขอยืมหัวใจของนายสักหน่อยไหนดูซิว่าคราวนี้จะเป็นยังไงฮะ จูเลียเหรอวันนี้เธอดูดีมากเลยล่ะ นายสมควรโดนแล้วล่ะอดัมงั้นเราไปเดทกันหน่อยไหมจ๊ะสุดสวยฝันไปเถอะฉันไม่ไปกับนายหรอกโอ้โอ้นี่มันเจ็บมากเลยอ่ะจะทำอะไรเนี่ย <laughs> กลับห้องไปเดี๋ยวนี้เลยนะ เดี๋ยวนี้เลยอ่ะฉันชอบมันมากเลยนะแล้วอย่ามากวนฉันอีกล่ะ จูเลียเราไปอ่านนิทานกันดีกว่านะจ๊ะทำตัวตามสบายเลยนะลูก นี่ไม่เห็นจะสบายตรงไหนเลยแบบนี้ฉันนอนไม่หลับหรอกนะแบ่งก็ได้จ้ะจูเลียสงสัยต้องซื้อเตียงใหม่กันหน่อยแล้วล่ะ เร็วเข้าไปเลือกได้เลยนะจ๊ะ มันดูจืดชืดไปหน่อยหรือเปล่าทำไมมันดูมีสีสันแบบนี้เนี่ยนี่มันสีชมพูเกินไปไหมอ่ะฉันไม่ชอบของพวกนี้อ่ะ น่าสนใจขึ้นเยอะเลยล่ะหนูเจอแล้วค่ะคุณแม่นี่แหละเตียงในฝันของหนูเลยโอ้ลูกรักนี่มันดูน่ากลัวไปหรือเปล่าจ๊ะจูเลียแต่หนูว่ามันต้องนอนสบายมากแน่เลยนะคะแม่หนูน่าจะลองของเขาก่อนนะ สวัสดีครับมีใครอยู่บ้านหรือเปล่าครับเนี่ยเตียงมาส่งแล้วนะครับมันเป็นรุ่นที่เจ๋งที่สุดเลยนะครับ อ๋อหนูโอเคหรือเปล่าจ๊ะเนี่ยสาวน้อยมาเล่นกับหนูหน่อยไหมคะคุณผู้ชายไม่เอาดีกว่าแล้วคุณจะไปไหนแล้วคะหนูไม่กัดหรอกนะคะหนูสัญญาเลยปล่อยฉันเดี๋ยวนี้เลยนะฉันเล่นกับเธอก็ได้อะช่วยด้วย จับได้แล้วล่ะพวก อ๋อฉันหิวมากเลยอะ เกิดอะไรขึ้นเหรอจ๊ะจูเลียเมื่อเข้ามาเสิร์ฟแล้วเหรอถ้าทางลูกสาวของฉันจะโตเร็วมากเลยนะเนี่ย ฉันชอบลุคนี้มากเลยอะฉันว่าเดนนิสจะต้องส่งมาแน่เลยไปเดทเหรอฉันต้องไปเตรียมตัวหน่อยแล้วว่าแต่กล่องเสริมสวยของฉันอยู่ไหนฉันว่าจะต้องอยู่แถวนี้แน่เลยเร็วเข้าเลิกซ่อนได้แล้วนะพวกนี่จะต้องตายแน่เลยอะ อ๋ออยู่นี่เองเหรอยังไงเธอก็หนีฉันไม่พ้นหรอก แหมไหนดูหน่อยซิว่าในนี้มีอะไรบ้าง เยี่ยมเลยนี่แหละที่ฉันต้องการน่ะ เราต้องใช้ไม้คทาแบบนี้ด้วยนะจงมีชีวิตขึ้นมาว่าไงจ๊ะยินดีที่รู้จักนะสงสัยต้องมาแต่งหน้ากันหน่อยแล้วล่ะทำให้เต็มที่ไปเลย ฉันขอแบบสดใสสุดๆเลยนะ ฉันรอที่จะส่องกระจกไม่ไหวแล้วอะแหม เสร็จแล้วเหรอจ๊ะไหนดูสิ จูเลียหนูอยู่ไหนเนี่ยลูกรักสวัสดีค่ะแม่หนูกำลังแต่งหน้าค่ะจะจูเลียนี่หนูจริงๆเหรอเนี่ยหนูกำลังทำการทดลองอยู่อะค่ะแม่ว่าหนูต้องใช้ตัวช่วยหน่อยนะจ๊ะมานี่เร็วเดี๋ยวแม่ช่วยเองนะแต่ขั้นแรกเราต้องมาลอกที่มาร์กหน้าแบบนี้กันก่อนนะแต่คุณแม่คะไม่ต้องมาเถียงเลยนะตอนนี้ต้องมาเพิ่มความสดใสกันหน่อยจ้ะอย่าลืมลิปสติกไปนะเราใกล้จะเสร็จแล้วล่ะหนูว่าหนูต้องสวยขึ้นแน่นอน คุณแม่คะฉันว่าพวกเราก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย หวังว่าฉันจะยังไม่สายนะเอาเดนนิสอยู่นี่เองเหรอว่าไงครับจูเลียนี่ของคุณนะครับอ๋อนายใจดีมากเลยอะ ว่าแต่อะไรเนี่ยนี่แฟนใหม่ของผมเองครับเธอน่ารักมากเลยใช่ไหมอะโอ้นายอยากโดนเองนะเดนนิสโอ้ไม่เอาแบบเนี้ยนี่มันอยากให้เป็นแบบนี้ใช่ไหม จูเลียบอกกับเดนนิสเท่ากับของอร่อยอร่อยไง เธอจะกินฉันจริงๆเหรอจูเลีย ฉันคงไม่อร่อยหรอกนะ ยังไงกระเทียมก็ช่วยนายไม่ได้หรอก ฝากถือหน่อยนะช่วยด้วยอ๋อทุกอย่างโอเคไหมครับ เรียบร้อยค่ะ มันเป็นมื้อเที่ยงที่อร่อยมากเลย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะไม่ต้องทอน แม่แล้วมาใหม่นะครับ เราต้องรีบกันหน่อยแล้วที่รักไม่งั้นเราต้องสายแน่เลย คุณแม่คะคุณพ่อทุกคนจะไปไหนกันเหรอ เราก็จะไปดูหนังนะลูก หนูก็ช่วยดูแลงานบ้านด้วยนะจ๊ะเราจะกลับมาตอนดึกนะเต็มที่ไปเลยจ้า โอ้นี่มันเจ๋งมากเลยอะเต็มที่เลยนะคะทุกคน แบบนี้มันต้องสนุกมากแน่นอน ว้าวฉันต้องไปหาของเล่นหน่อยแล้วล่ะ โอ้ฉันรู้แล้วเรามาเล่นซ่อนแอบกันหน่อยดีกว่า คุณพ่อคุณแม่ต้องหาฉันไม่เจอแน่นอน ไว้ค่อยเก็บทีหลังแล้วกันนะ โอ้ทำไมกลับมาเร็วกันจังล่ะคะ คุณเห็นอย่างที่ฉันเห็นไหมอะคะ นั่นสิครับจูเลียเราต้องมาคุยกันหน่อยแล้วล่ะลูก หนูทำอะไรของหนูลงไปเนี่ย มันเป็นอุบัติเหตุนะคะ แบบนี้มันโกงสุดๆเลยนะ แบบนี้หนูคงต้องถูกลำโทษแล้วล่ะจูเลีย แล้วคราวหลังอย่าทำแบบนี้อีกนะ เขียนให้ครบ10 บรรทัดเลยนะงั้นก็ได้ค่ะคุณพ่อ แล้วห้ามใช้พลังพิเศษด้วยล่ะ มันไม่แฟร์เลยอะ เอ้ยงั้นก็ได้อะ ทุกคนวันนี้จะมีข่าวดีมาบอกด้วย วันนี้เรามีสอบกันนะจ๊ะ ไปเริ่มกันได้เลย โอ้ส่งโทรศัพท์มาเดี๋ยวนี้เลยนะจ๊ะเนี่ย เอาพวกสอบอีกแล้วเหรอ ฉันไม่ค่อยพร้อมเลยอะแบบนี้ฉันต้องได้ F แน่เลย ฉันมีไอเดียดีๆแล้วล่ะ ฉันต้องให้คุณผีเด็กเนิร์ดมาช่วยฉันหน่อยแล้ว แบบนี้ฉันต้องผ่านแน่ นี่ฉันว่าเธอก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย เธออัจฉริยะมากเลยพวก เงียบๆเดี๋ยวนี้เลยนะจ๊ะ การคุยกับคุณผีแบบนี้มันผิดกฎของโรงเรียนเรานะ เธอได้ F ไปเลยก็แล้วกัน ส่วนเธอกลับไปอยู่ในโลกแห่งความตายเลยนะสงสัยจะต้องให้ F กับเธอแล้วล่ะ คุณคริสตี้คะ หนูว่าหนูน่าจะได้ A บวกนะคะ ใช่ เธอน่าจะได้ A บวกแล้วนะ หนูเชื่อในตัวคุณนะคะคุณคริสตี้ คุณพ่อคุณแม่จะต้องมีความสุขมากแน่เลย โอ้ฉันขอด้วยได้ไหมอ่ะนะได้โปรดอ่ะ เออก็ได้แต่นี่เป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะที่ฉันจะช่วยพวกเธอนะ เอ๊ทุกคนได้ A ไปเลยนะ คุณเป็นอาจารย์ที่เจ๋งที่สุดเลยครับคุณคริสตี้ นี่จูเลียเราอยากเป็นแวมไพร์เหมือนกันนะ เธอช่วยพวกเราหน่อยได้ไหมอ่ะ ไม่ได้ดอกไม่มีทางอ่ะฉันขอเป็นแวมไพร์แค่ตัวเดียวในโรงเรียนก็แล้วกันนะ ฉันนี่แหละแวมไพร์ตัวจริงนะ ว้าวอดัมดูนี่สิ วูฟนี่มันจูเลียนี่นะว่าไงจ๊ะเจ้าพวกขี้แพ้บูอดัมเป็นสุภาพบุรุษหน่อยสิแต่ต้องทำตัวดีๆกับแวมไพร์นะจ๊ะรู้ไหมเอาพวกฉันหิวมากเลยอะนี่มันกินได้หรือเปล่าเนี่ย ฉันว่ามันก็ดูเหมือนจริงอยู่นะโอ้แหว ฉันจะทำยังไงดีเนี่ยแบบนี้จะต้องหิวทั้งคืนแน่เลยอ่ะมันต้องแบบนี้สิ น่าอร่อยมากเลยอ่ะฉันว่าจะต้องเห็นภาพหล่อแน่ๆนี่มันหอมจังเลยอ่ะฉันต้องไปดูสักหน่อยแล้วสลัดของฉันใกล้จะหมดแล้วล่ะเราต้องมาเติมเกลือลงไปกันสักหน่อยแล้วโอ้นี่เธอทำอะไรของเธอเนี่ยเธอทำแบบนี้ไม่ได้นะจ๊ะสาวน้อยนี่มันเลือดของฉันนะ คุณเป็นเชฟไม่ใช่เหรอคะคุณควรจะหาของมาให้หนูกินสิ เฮ้ยนี่คุณทำอะไรของคุณคะเนี่ย โอ้เกลือจ้ะที่รักยังไงเธอก็จับฉันไม่ได้หรอกนะเดี๋ยวเข้ารีบไปเรียนได้แล้วนะ อ๋อวันนี้อากาศดีมากเลยอะถึงเวลาที่ต้องออกไปปิกนิกข้างนอกกันหน่อยแล้วจูเลียอยู่ไหนกันนะจูเลีย จูเลีย ลูกรักทุกอย่างโอเคไหมหนูเป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะอย่ามายุ่งกับหนูนะคะหนูโดนแดดไม่ได้หรอกโอ้ขอโทษจริงๆนะจ๊ะลูกรักเราลืมเรื่องจูเลียไปเลยอะ นี่คุณแม่เหรอคะก็ใช่นะสิจ้าแม่เอาครีมกันแดดมาให้ด้วยนะขอบคุณนะคะคุณแม่ มันต้องแบบนี้สิแบบนี้แสงอัลตราไวโอเลตก็ทำอะไรฉันไม่ได้แล้วไปต่อกันเลย อาหารมังสวิรัติอีกแล้วเหรอไม่เป็นไรดีกว่าค่ะหนูขอผ่านแล้วกันนะคะลองหน่อยสิฉันลูกรัก หนูมีไอเดียดีๆแล้วค่ะสวัสดีจ้ะเจ้าตัวน้อยวันนี้นายเป็นไงบ้างเหรออ๋อนายน่ารักมากเลยเธอทำได้อยู่แล้วล่ะดูเหมือนเธอทำได้แล้วนะครับที่รักลูกของเราจะมีเพื่อนแล้วมานี่เร็วเจ้าตัวน้อย คุณพ่อคุณแม่ทักทายเขาหน่อยสิคะเจ้าหมาน้อยตัวนี้เป็นเพื่อนใหม่ของหนูเองละค่ะ ใช่ใช่ครับครับผมกำลังฟังอยู่นะครับคุณจอห์นสันคะคือว่ามันมีเรื่องผิดพลาดเกิดขึ้นนะคะจูเลียเธอไม่ใช่ลูกสาวของพวกคุณหรอกนะคะคุณเห็นไหมคะมันเป็นความผิดพลาดของโรงพยาบาลเองนะคะไม่จริงหรอกนะครับ จูเลียเธอเป็นลูกสาวของพวกเราแน่อยู่แล้วแต่ดูนี่สิคะคุณไม่ได้ยินจริงๆหรอคะเนี่ยเราเป็นครอบครัวเดียวกันไม่ใช่ไหมคะคุณพ่อคุณแม่ใช่แล้วล่ะลูกรักอย่าไปสนใจมันเลยนะลูกแหมฉันว่าจะไปก่อนดีกว่านะอย่าพูดดีสิครับคุณหมอ ว้า อ๋อจริงด้วยนี่แหละที่เขาเรียกว่าความรักครอบครัวแวมไพร์ไง
นี่มันเป็นเช้าที่สดใสมากเลยโอ้อลิส ไม่ต้องมายุ่งกับฉันโอเคไหม ทำไมเธอใจร้ายจังเลยอลิสตอนนี้ฉันหิวมากอ้าวเดี๋ยวฉันช่วยเธอเองเพื่อนรักอยู่นี่กันแล้วกันนะอลิสเธอจะกินคนแบบนั้นไม่ได้เพื่อนรักวันนี้เราต้องกินปลานะเธอจะไม่ได้เหรอยิ้มหน่อยสิอลิส ฉันนี่แหละอลิส ฉันมาแล้วทุกคน เฮ้ย เป็นไงบ้าง นี่ฉันเธอจำฉันไม่ได้หรือไงอะโอเคสาวๆ มาเช็คเคล็ดลับกันหน่อย
Oh, wow.
ว้าวเธอเจ๋งจังอะขอบคุณสำหรับคำชมนะ แล้วเธอจะต้องเสียใจที่มาแย่งชื่อเสียงฉันยายจูเลีย ถอยไปเลยนะ ฉันก็กลายร่างเป็นค้างคาวได้เหมือนกันแหละรู้มะ แหมแต่ดูเหมือนว่าจะ work นะ ฉันว่าค้างคาวคงไม่ต้องใช้เครื่องประดับแบบนี้ใช่ไหม อ้าว อย่าบินสูงเกินไปนะอลิส โอ้ยนี่มันอะไรเนี่ย นี่คือข้อเสนอในวัน Black Friday เพียงจ่ายแค่10 เหรียญคุณก็จะได้เป็นแวมไพร์ เฮ้ย นี่มันไม่แฟร์เลยอะนั่นมันแฟนๆฉันนะ ฉันอยากจะเป็นแวมไพร์อะจูเลียช่วยกัดฉันหน่อยสิ ยินดีเสมอ โอ้ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยอะเป็นไปได้ยังไงกันเนี่ย ถ้าทางฉันจะรวยแล้วล่ะ เดี๋ยวฉันต้องโชว์ให้เห็นหน่อยแล้วว่าต้องทำไง มีใครอยากจะเป็นแวมไพร์สุดร่ำรวยไหม ฉันเอาเงินมาด้วย แต่ฉันเก็บไว้สำหรับวิทยาลัย งั้นไงยื่นคอมาเลย นายรู้อะไรไหม ฉันเปลี่ยนใจแล้วล่ะ โอเค นายก็เป็นแวมไพร์ได้นะแบบนี้ยังไงล่ะ อ่ะ แบบเนี้ย นี่คือช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด วู้ฮู้ตอนนี้ฉันเป็นแวมไพร์แล้ว ฉันว่าธุรกิจนี้เขาไม่เหมาะกับฉันสักเท่าไหร่ เพื่อจัดการกับความเครียดเราต้องมาทำเล็บกันหน่อยแล้วล่ะ แวมไพร์สุดร่ำรวยอย่างฉันต้องดูแลเล็บอย่างดี ขั้นแรกพวกเราก็ต้องมาลองกันก่อนนะ เล็บของฉันมันโอเคไหมอะมันดูไม่ค่อยดีเลยค่ะ ฉันว่างั้นนะ เดี๋ยวฉันต้องช่วยแล้ววาร่าว้าว เยี่ยมเลย งั้นมาลองกันอีกรอบแล้วกันนะ ผลลัพธ์ดูน่าประทับใจมากเลย นี่มันมาจากไหนกันล่ะเนี่ย นี่ผมฉันเหรอ บางทีก็แบบนี้แหละนะ โอเค เรามาต่อกันเลยดีกว่า เฮ้ย ถ้าทางประตูน่าจะพังนะ โอ้ยทำไมเขาไม่บริการให้ดีเลยล่ะ โอเค ฉันต้องจัดการกับเรื่องนี้สักหน่อยแล้ว นี่มันติดอ่ะ ใครก็ได้ช่วยด้วยอ่ะ ดูเหมือนว่าจูเลียจะมาทันพอดีเลย และนี่คือโอกาสที่เธอจะได้ส่วนลดในการทำเล็บครั้งหน้า เรียบร้อยแล้วล่ะ นี่มันก็ดูดีมากเลยนะเนี่ย
โอเคอลิสเธอก่อนเลยแล้วกันนะ
นี่ก็คือเจ้าขนฟู สวัสดีทุกคนสิ
นี่มันปีศาจหรือเปล่าเนี่ยสงสัยต้องให้เอฟกับเธออีกตัวแล้วรีบเอาแมงมุมของเธอออกไปไกลๆเลย
ขอโทษที่มาสาย ครั้งหน้าจะไม่มีแล้วนะคะ เร็วเข้ามาได้เลยนะโอ้ยจะมาแล้ว โอเคโบโบถึงเวลานายต้องแปลงร่างแล้ว เยี่ยมไปเลยพวก เอ้ามานี่ เขาชื่อโบโบนะคะ เขาเป็นสัตว์เลี้ยงที่ดีที่สุดในโลกเลยล่ะ
Yay.
โอ้ดูเจ้าหนูน้อยนี่สิขนฟูมากอ่ะ
โอ้ยเขาเจ๋งจังเลย ไม่ต้องอายนะ เข้ามาใกล้ๆสิสาวๆ เขาชอบกอดทุกคนเนี่ย เอ้ยน่าเบื่อ
โอเคจูเลียเอาเอไปเลยจ้ายังไงโบโบเธอก็สมควรได้รับวันนี้พอแค่นี้แหละทุกคน
นี่มันไม่แฟร์เลยอ่ะทำไมนายทำตัวแบบนี้เจ้าตัวน้อยนายแสบมากเลยโอ๊ยเธอโอเคไหมเนี่ยอลิส โอเคโบโบฉันจะให้ขนมนายนะ
โอ้ขนมเหรอ
แป๊บนะนี่ไงขอบคุณที่ช่วยนะพวกอ้าวขอบคุณนะเอ้ยดูผลงานนี้สิ ดูเหมือนว่าอลิเธอจะจัดปาร์ตี้ด้วยนะเฮ้ยนี่มันอะไรอะ
What? โอ้ฉันดีใจมากที่เธอถามนะนี่คืออาหารจานหลักของเราสวัสดีคุณแจ็คอยู่นิ่งๆได้แล้วนะอย่าไปกวนแขกคนอื่นล่ะ
เธอจะทำแบบนี้ไม่ได้นะอลิสแบบนี้ไม่ได้เลยงั้นพวกเราไปดีกว่านะ
พวกเธอจะไปไหนอะอ๋อ อันนี้คุณก็เอากับเขาด้วยเหรอคุณแจ็ค
งานสำหรับนี่เธอก็ได้ F เธอต้องถูกลงโทษ1 สัปดาห์ด้วย
พนักงานเสิร์ฟอยู่ไหนเนี่ย
สวัสดีคุณรับอะไรดีคะ
โอเคที่รักถึงเวลาพรหมลิขิตของเธอแล้วล่ะเฮ้ย โอ้จูเลียคุณดูดีมากเลยอะ
โอ้ฉันต้องทำให้เขาเจอรักแท้สักหน่อย
คุณคือรักแท้ของฉันเยี่ยมตอนนี้ก็ตามฉันมา
Yeah.
แมน
ได้เลยค็อกเทลนี้อร่อยมาก
ดูเหมือนว่าเธอจะเป็นคนขี้อายใช่ไหมเลไม่ต้องห่วงนะ
เอานี่อาหารมาเสิร์ฟค่ะ
ขอบคุณนะแต่ฉันอยากจะบอกว่านี่มันบริการไม่ดีเลย โอ้โอ้ ฉันเข้าใจละโอ้เล
Yeah.
ในนี่ซุ่มซ่ามจัง
ขอโทษค่ะฉันไม่ได้ตั้งใจนะ
นี่เธอทำอะไรลงไปเนี่ย
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวฉันจัดการให้นะ
จูเลียนั่นคุณเหรอ
กลับมาแล้วเหรอเล่
อ๋อครับก็ใช่นะสิผมคิดถึงคุณมากเลยโอเคงั้นก็เต็มที่ไปเลยนะคู่รักคู่ใหม่
นี่คือบิลของคุณนะ
โอ้และเธอจะต้องเสียใจ
Yeah.
แหมงั้นพวกเรามาเดทกันต่อเลยดีกว่านะ ใช่แล้วถึงเวลามาแสดงความสามารถกันสักหน่อยตอนนี้เรามาพบกับอลิสกันเลยดีกว่า
Yeah.
โอ้เปิดตัวยิ่งใหญ่
มากเดี๋ยวพวกเราต้องใส่แว่นกันแดดกันสักหน่อย
นี่มันอะไรเนี่ยแสงไฟเหรอนี่ออกไปเดี๋ยวนี้นะ
นี่มันอะไรเนี่ยในเวลาเดียวกันนั้นดูเหมือนว่าจูเลียกำลังเตรียมตัวอยู่นี่เป็นท่าเต้นที่เจ๋งมากดูสิเธอมีความสามารถมากเลยนี่มันสร้างสรรค์มากถ้าทางกรรมการจะชอบนะเนี่ย
Oh, wow. เอาอีกแล้วเหรอจูเลียฉันเตรียมเซอร์ไพรส์มาให้เธอด้วยนะเธอจะต้องชอบมันแน่ ถึงเวลาต้องยกเลิกการประกวดของเธอแล้ว
ฉันเข้าใจแล้วว่าแต่นี่อะไรเนี่ยโอ้ไม่นะอ๋อนี่มันเจ็บมากเลยเจ็บจัง
Wow. Oh.
ว้าวเธอทำแบบนั้นได้ด้วยยินดีด้วยนะจูเลียนี่รางวัลของเธอ
อะไรเนี่ยเธอได้ที่หนึ่งอีกแล้วเหรอ
เร็วๆหน่อยทุกคนวิชานี้มันจะเริ่มแล้วนะ
สุดท้ายก็จับเธอได้สักทีตัวแสบไม่มีแวมไพร์ตัวไหนหนีจากเอมิลี่นักล่าแวมไพร์ได้หรอกนั่งลงเดี๋ยวนี้เลยถ้าขยะของเรากำลังจะมาแล้วล่ะโอ้เดี๋ยวนะฉันว่ามันมีการลักพาตัวแน่อุ๊ยตายแล้วนั่นมันจูเลียนี่นักล่าแวมไพร์มาทำอะไรที่นี่พวกเราต้องจัดการเรื่องนี้แล้วไม่มีทางอย่าคิดจะมาทำร้ายแวมไพร์เลยนะ
มานี่เดี๋ยวนี้เลยยายแวมไพร์
ไม่มีทางถ้าใหญ่ตัวแสบปล่อยเธอเดี๋ยวนี้นะยายไวร้าย
อ๋ออยากโดนดีเหรอกินกระเทียมไปเลยเจ้าสัตว์ประหลาด
อ๋อฉันเกลียดกระเทียมอ่ะ
อ๋อเหรอฉันมีเซอร์ไพรส์ให้ด้วยนะถึงเวลาต้องมาอาบกระเทียมกันหน่อยแล้ว
นี่ไม่ work เลยแน่จริงก็จับฉันให้ได้สิฉันว่าเธอทำไม่ได้หรอก
นี่เธออยู่ไหนยายปีศาจ
เจอนี่หน่อยเป็นไง เร็วเข้าจูเลียเราต้องรีบหนีแล้วเราออกไปจากที่นี่กันดีกว่านะไม่ใช่เวลานอนนะ
อลิสเหรอ
ใช่แล้วฉันเองตอนนี้ไปกันก่อนนะ
นี่คือวันเกิดของอลิสแต่ท่าทางจะเป็นวันที่น่าเศร้าเพราะว่าถึงแม้ว่าเธอจะเป็นแวมไพร์สุดร่ำรวยเธอก็ไม่ค่อยมีเพื่อนเลยน่ะ ฉันมาสายเกินไปหรือเปล่า
ฉันดีใจมากเลยล่ะที่เจอเธอมาสนุกด้วยกันสิโอ้นี่ของฉันเหรอ นี่เป็นสร้อยที่น่ารักมากเลยอ่ะ
ยังไม่หมดนะเพื่อนรักมันเป็นสร้อยคู่กันด้วยของเราไง เหรองั้นพวกเรามาเป็นเพื่อนกันตลอดไปไหม
โอ้ได้สิจูเลีย
จูเลียเธอจะเสร็จหรือยังเนี่ยพวกเรารอเธอตั้งนานแล้วนะโอ้ยใกล้จะเสร็จแล้วล่ะแป๊บนะ ฉันขอเอาของพวกนี้ใส่กระเป๋าก่อน เร็วหน่อยสิ รถบัสจะออกแล้วนะ ฉันมาแล้วจ้าโอเคไหม เหลืออีกแค่ไม่กี่อย่างเองอะถ้าเราตกเครื่องเนี่ยพวกเราก็คงไม่ต้องใช้ของพวกนี้แล้วล่ะเร็วหน่อยสิจูเร็วเข้า โอ้ฉันมาแล้วล่ะโอ้โอ ดูเหมือนจะมีบางอย่างผิดพลาด นี่เธอล้อเล่นหรือเปล่าเนี่ย นี่มันมากเกินไปแล้วนะ พวกเราไปกันดีกว่าจอร์จอุ๊ยตายแล้ว โอ้ยทำไมกระเป๋ามันขาดแบบนี้ล่ะฉันว่าฉันคงไม่ได้ไปแคมปิ้งที่ไหนแล้วล่ะ แต่จูเลียเธอไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอกนะ แหมในห้องเวิร์กช็อปมันมีของอะไรบ้างนะ แค่ใช้กาวนิดหน่อยกระเป๋าฉันก็จะกลับมาเหมือนใหม่แล้วล่ะ หรือว่าไม่กันนะนี่มันเป็นไอเดียที่แย่มากเลยอะอ้าววันนี้ฉันโชคร้ายตลอดเลย เดี๋ยวก่อนนะแล้วถ้าฉันลองฉันว่าฉันมีไอเดียแล้วล่ะนี่มันแผ่นไม้งั้นเหรอ มีกระดาษลังด้วยอะ ฉันว่าฉันรู้แล้ว ว้าวฉันว่าฉันสร้างบ้านจิ๋วแบบพกพาหน่อยดีกว่าใช่เลยล่ะตอนนี้ไม่มีเวลามาอธิบายแล้วเรามาเริ่มก่อสร้างกันเลยดีกว่าฉันต้องใช้สว่านแบบนี้ด้วยพวกเราต้องใช้เหล็กฉากและน็อตแบบนี้ด้วยนะงั้นเรามาเริ่มสร้างเฟรมไม้กันก่อนเลยดีกว่าแค่ไขน็อตเข้าไปก็เรียบร้อยแล้วล่ะมันง่ายมากเลยนะพวกเราแค่ต้องไขน็อตพวกนี้เข้าไปให้ทั่วโครงสร้างของเราแบบนี้ไง ตอนนี้พวกเราก็ต้องมาขัดมันด้วยกระดาษทรายแบบนี้ก่อน คราวนี้ก็จะไม่มีเสี้ยนแล้วล่ะเยี่ยมไปเลย ถึงเวลามาสร้างกำแพงกันแล้ว กระดาษลังแบบนี้ต้องช่วยได้แน่ พวกเราต้องใช้สว่านแบบนี้เหมือนเดิม แล้วถ้าฝนตกล่ะนั่นไม่ใช่ปัญหาหรอกเดี๋ยวหลังคาจะช่วยปกป้องพวกเราจากฝนที่ตกลงมาเองเพียงแค่ขยับนิดหน่อยแล้วก็ไขน็อตเพิ่มอีกนิดก็เรียบร้อยบ้านของเราเนี่ยต้องมีหน้าต่างด้วยนะใช่ไหมแต่ตอนนี้เราต้องมาวัดกันก่อนนะ เยี่ยมไปเลยล่ะ มี4ช่องเลยงั้นพวกเรามาตัดกันเลยดีกว่าแหมไหนมาดูหน่อยสิว่าเรามีอะไรกันบ้างนี่ไงล่ะแบบนี้มันจะได้สว่างสดใส ตอนนี้พวกเราต้องมาพ่นสีกันก่อนแล้ว แต่พวกเราก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะ พวกเราต้องใส่หน้ากากแบบนี้ด้วย ตอนนี้ก็สามารถมาพ่นสีกันได้แล้วล่ะ ฉันชอบสีชมพูมากเลยอะ เฮ้ยแต่นี่ยังไม่เสร็จแล้วนะ เฮ้ยทุกคน นี่แหละคือสิ่งที่ฉันต้องการเลย แต่ขั้นแรกพวกเราต้องใส่ถุงมือกันด้วยนะ นิ้วฉันจะได้ไม่เปื้อนนี่ล่ะ แล้วเราก็ต้องบีบสีใส่ลงไปในฟองน้ำแบบนี้ จากนั้นเอามันไปประทับบนกำแพง แปะให้ทั่วกำแพงไปเลยนะ ทำให้มันเหมือนกับอิฐน่ะ ว้าว เจ๋งมากเลยใช่ไหม ดูดีมากเลยล่ะ ตอนนี้อิฐลาเวนเดอร์ของเราก็พร้อมแล้ว แต่ห้ามลืมกรอบหน้าต่างไปเลยนะ สีขาวเนี่ยเป็นสีที่คลาสสิกมากเลยล่ะ เยี่ยมไปเลย มาเพิ่มรายละเอียดเล็กๆน้อยๆกันหน่อยดีกว่า กระถางต้นไม้แบบนี้ทำให้บ้านดูอบอุ่นขึ้นเยอะเลยล่ะ พวกเราก็แค่ต้องติดมันด้วยคลิปหนีบกระดาษแบบนี้ แป๊บนึงนะ ฉันเกือบลืมไปเลยอะพวกเราต้องใช้ไม้กวาดและผ้าแบบนี้ด้วย คุณคิดว่าฉันจะเอาไปทำอะไรหรอ พวกเราต้องถอดไม้กวาดออกไปแบบนี้ซะก่อน บิงโก ตอนนี้ราวผ้าม่านของพวกเราก็พร้อมแล้ว จากนั้นพวกเราก็ต้องไปเอาห่วงแบบนี้มาจากผ้าม่านในห้องน้ำด้วยนะ แล้วก็ใส่เข้าไปในผ้าที่เราเตรียมไว้ และนี่แหละคือขั้นตอนสุดท้าย เอามันไปแขวนเข้ากับราวที่เตรียมไว้ได้เลยอ้าวจู เธอนี่เกิดมาเป็นดีไซเนอร์ตัวจริงเลยนะ ว่าแต่พวกเราจะติดมันยังไงดีอะเรื่องนี้มันง่ายมากเลยล่ะ พวกเราแค่ต้องใช้ตะขอพลาสติกแบบนี้ ตัดมันออกมาจากไม้แขวนให้เรียบร้อยเลยนะ พวกเราเลือกตะขอตามสีที่เราชอบได้เลย จากนั้นติดมันเข้ากับกำแพงด้วยปืนกาว ตอนนี้ตะขอของเราก็เรียบร้อยแล้ว อรุณสวัสดิ์นะเช้าวันใหม่ โอ้โห นี่มันสวยจังเลยอะถึงเวลามาตกแต่งกำแพงกันแล้วล่ะ โปสเตอร์สุดโปรดของฉันเนี่ยต้องเหมาะกับที่นี่มากแน่นอน สีสันสดใสแบบนี้ช่วยให้อารมณ์ดีขึ้นได้ งั้นเรามาตกแต่งกำแพงอีกด้านด้วยธงแบบนี้กันดีกว่า โดนัทมันเป็นความฝันของคนที่ชอบขนมหวานทุกคนเลย ติดมันเข้ากับเฟรมไม้ด้วยหมุดแบบนี้ ตอนนี้บ้านของเราก็ใกล้จะเสร็จแล้วล่ะ แต่ว่าห้ามลืมทำประตูไปเลยนะ
อืม
นี่ไงล่ะ พวกเราแค่ต้องใช้สว่านในการติดตั้งมัน ฉันก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย ว่าแต่นี่มันอะไรกันนะ จูเลียเธอกำลังเล่นของเล่นคลายเครียดอยู่หรอ ไม่ใช่หรอก ฉันว่าฉันมีไอเดียดีๆแล้วล่ะ พวกเรามาตัด pop tube กันเลยดีกว่า จากนั้นก็ติดมันเข้ากับประตู จะได้ใช้มันเป็นที่จับ แบบนี้ไง บ้านของพวกเราต้องมีของที่จำเป็นให้ครบ อย่างเช่น มุ้งกันยุงแบบนี้ พวกเราแค่ต้องใช้แม็กเย็บเฟอร์นิเจอร์แบบนี้ในการติดตั้งมัน แต่เนี่ยยังไม่เสร็จหรอกนะ นี่ไงล่ะ พวกเราต้องเปลี่ยนริบบิ้นให้กลายเป็นโบแบบนี้ด้วย แล้วเราก็ต้องตกแต่งผ้าม่านด้วยโบแบบนี้ได้เลย บ้านหลังนี้เหมือนงานอาร์ตเลยล่ะ แหม ถึงเวลาออกไปข้างนอกกันแล้ว จูเลียจะได้ออกไปพักผ่อนสักที 1 2 จากนั้นก็ยกได้เลย พวกเราทำได้แล้วล่ะ ไปกันเลยดีกว่า บ้านแบบพกพาของจูเลียเนี่ยดูดีมากเลยอะ อันที่จริงมันก็หนักอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ที่นี่มันเยี่ยมไปเลยล่ะ ฉันว่าฉันต้องลงหลักปักฐานที่นี่แหละ เอ้ย นี่เป็นกระเป๋าที่หนักมากเลยอะ ข้างนอกนี่ช่างอากาศดีจังเลย ใช่แล้วล่ะ พวกเราต้องหาเฟอร์นิเจอร์ให้บ้านหลังนี้เพิ่มหน่อยแล้ว จูเลียเธอไม่เคยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่แล้ว พวกเราแค่ต้องใช้เลื่อยตัดกระดาษลังออกมา จากนั้นก็จะได้ของแบบนี้ออกมาแล้วล่ะ พวกเรามาต่อของพวกนี้กันเลยดีกว่า แบบนี้ไง เรามาเพิ่มชิ้นส่วนเข้าไปหน่อยดีกว่าเนาะ เยี่ยมไปเลยล่ะ แค่ใช้ความอดทนนิดหน่อย โต๊ะของพวกเราก็จะเสร็จเรียบร้อย มาพ่นสีกันเลยดีกว่า สีมิ้นท์แบบนี้ต้องสวยมากแน่นอน แล้วเราก็ต้องแปะพลาสติกแบบนี้ไว้ข้างบนโต๊ะด้วย เวลาคุณทำงานหนักก็มักจะหิวแบบนี้แหละ สำหรับมื้อกลางวันของวันนี้ พวกเราต้องใช้ฟลอยด์และถ่านแบบนี้แหละ การกินอาหารนอกบ้าน อะไรจะดีไปกว่านี้อีกล่ะ ตอนนี้พวกเราต้องใช้ไม้เสียบลูกชิ้นแบบนี้ด้วย แล้วพวกเราก็เสียบมันเข้าไปกับถาดฟลอยด์ได้เลย หอมมากเลยอะ วันนี้พวกเราจะมาทำแซนด์วิชกัน คุณต้องระวังอย่าให้มันไหม้เลยนะ ตอนที่ถ่านมันร้อนแล้ว คุณก็สามารถเริ่มทำอาหารได้เลย น่าอร่อยมากเลยอะฉันน้ำลายไหลไปหมดแล้วเนี่ย ฉันว่าถึงเวลาที่ต้องกลับแซนด์วิชก่อนละ มาม่ามิยาโอ้อร่อยมากเลยอะ การแต่งหน้านอกบ้านแบบนี้เป็น challenge ที่ยิ่งใหญ่มาก แต่จูเลียต้องมีเคล็ดลับอยู่แล้ว งั้นเรามาตกแต่งกล่องใบนี้ด้วยโฟมสีสดใสแบบนี้กันดีกว่า พวกเราแค่ต้องพับโฟมแบบนี้ จากนั้นติดมันเข้าไปที่ก้นกล่อง แล้วเราก็ต้องหาที่กั้นมาให้มันด้วย แบบนี้ไงล่ะ ตอนนี้ใกล้จะเสร็จแล้ว อย่าลืมแปะกระจกไว้ที่ฝาของมันด้วยนะ ตอนนี้กล่องเครื่องสำอางของพวกเราก็พร้อมใช้งานแล้วล่ะ คราวนี้พวกเราก็มีที่วางเครื่องสำอางแล้ว และเครื่องประดับของพวกเราก็คงจะไม่หายไปไหนแล้วล่ะ ถึงเวลามาแต่งหน้ากันแล้ว ลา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  เฮ้ย ฉันนี่สวยจริงๆเลย จูเลียชอบบ้านใหม่ของเธอมาก แต่มันก็ยังคงต้องการเฟอร์นิเจอร์เพิ่มอยู่ดีนะ
Hmm.
เจ้าสามเหลี่ยมแบบนี้ต้องช่วยได้แน่ พวกเรามาประกอบมันเข้าด้วยกันเลยดีกว่า พวกเราต้องการมัน3ชิ้นเลยนะ มันจะเป็นเก้าอี้ไปได้ยังไงกันล่ะ ถ้าไม่มีที่นั่งนุ่มๆแบบนี้ ฉันรอที่จะลองมันไม่ไหวแล้วอะ สุดท้ายคุณก็มีเวลาได้อ่านหนังสือสุดโปรดของคุณ ก็เกือบจะได้มีความสุขแล้วล่ะ ใช่แล้ว วันนี้อากาศร้อนมากเลย จูเลียกะว่าจะออกกำลังกายสักหน่อย ไม่ เธอไม่ได้จะออกกำลังกายหรอก เธอกำลังตัดฮูลาฮูปออกมาให้เป็น2ส่วนอยู่น่ะ ไม่นานฐานของเต็นท์ก็พร้อมแล้ว ของพวกนี้ต้องช่วยได้แน่ พวกเราต้องปักเสาลงไปด้วยนะ ฉันว่ามันก็ปลอดภัยอยู่นะเนี่ย ตอนนี้พวกเราจะมาติดตั้งฮูลาฮูปด้วยสกอตเทปกัน แล้วพวกเราก็ต้องใช้ผ้าม่านในห้องน้ำที่พวกเราไปเอามาด้วย จากนั้นก็หนีบมันด้วยคลิปหนีบกระดาษแบบนี้ พอติดตั้งเต็นท์เสร็จคุณก็จะมีร่มเงาให้คุณได้พักผ่อนแล้วล่ะ นี่มันปาฏิหาริย์ชัดๆ ทุกอย่างมันเรียบง่ายมากเลย ตอนนี้พระอาทิตย์ก็มาทำลายการอ่านหนังสือของเธอไม่ได้แล้ว พวกเราถึงไหนกันแล้วนะ ดูเหมือนว่าช่วงเวลาในการดื่มด่ำกับธรรมชาติใกล้จะหมดลงแล้วล่ะ ถึงเวลาที่เราต้องมาเตรียมที่นอนกันแล้ว พวกเรามาทำถุงนอนกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราจะใช้ผ้าแบบนี้มาทำถุงนอนกัน เราต้องเย็บทั้งสองด้านของผ้าเข้าด้วยกันแบบนี้ แค่นั้นก็เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้มาทำหมอนกันเลยดีกว่า หมอนใบนี้ต้องน่ารักมากแน่นอน พวกเราต้องทำให้มันเป็นรูปน้องหมาด้วยนะ เพียงแค่ใช้จินตนาการเล็กน้อยกับผ้าสักหลาดนิดหน่อย ความมหัศจรรย์ก็จะเกิดขึ้นแล้วล่ะ พวกเราใกล้จะทำเสร็จแล้ว ตอนนี้เราต้องเติมตาและจมูกให้น้องด้วยนะ นี่เจ้าตัวน้อย ถึงเวลานอนแล้วล่ะ วันนี้ฉันต้องฝันดีแน่นอน จริงๆแล้ว ฉันว่าฉันมีไอเดียดีๆแล้วล่ะ จูเลียชอบทำให้ทุกอย่าง perfect โชคดีมากเลยที่บ้านของเราสามารถกลับด้านแบบนี้ได้ด้วย แค่นี้ก็เรียบร้อย ตอนนี้พวกเราสามารถมองดูท้องฟ้าได้แล้วล่ะ ว้าว นี่มันสวยมากเลยอะมีหน้าต่างบนหลังคาด้วยเหรอเนี่ย อะไรจะดีไปกว่านี้เล่า เนี่ยอย่างกับท้องฟ้าจำลองเลย นั่นมันอะไรอะมีดาวตกด้วยเหรอ เร็วจูเลีย ต้องรีบขอพรก่อนแล้ว สวัสดีจ้าเช้าวันใหม่ วันแรกสำหรับการมาแคมปิ้งมันผ่านไปได้ด้วยดีมากเลยล่ะ ฉันว่าพวกเราต้องกลับด้านให้บ้านของเราหน่อยแล้ว จูเลียชอบมาแคมปิ้งแบบนี้มากเลย ว้าว ว้าว ขอโทษทีนะจ๊ะเธอจ๋า พวกเรามากวนเธอหรือเปล่าเนี่ย ทุกคน ฉันดีใจมากเลยที่พวกเธอกลับมาแล้วอะเข้ามาก่อนสิจ๊ะโอ้ยตายแล้ว ในนี้มันกว้างเหมือนกันนะเนี่ย นี่เธอทำเองหมดเลยเหรอ ว้าว
Wow!
นี่มันสวรรค์ของสาวๆเลยล่ะ ฉันน่ะออกแรงแค่นิดเดียวเองนะ แต่ผลลัพธ์ออกมาดีมากๆเลยล่ะ ฉันมีเรื่องมาเมาส์กับพวกเธอเยอะเลย